นี่คือตึกโบราณที่บ้านท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ เรียกว่าถ้าผ่านมาที่บริเวณบ้านท่าแร่เนี่ยก็อดไม่ได้ที่ต้องแวะเข้ามาบันทึกภาพนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ตึกนี้เป็นตึกโบราณสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2475 นะครับ เป็นตึกของนายเหลืองโสรินหรือนายเตรื่องโสรินนะครับ ก็รูปทรงเป็นทรงแนวยุโรปผสมกับทางเวียดนามนะครับ โดยความผสมผสานกันนะครับ ออกมาแล้วก็ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ วันนี้ก็ยังมีความสวยสดงดงามแล้วก็ความเก่านะครับ เรียกได้ว่าใครมาก็ต้องมาชื่นมาชมกันนะฮะเดี๋ยวเราดูตึกเก่าที่บ้านท่าแร่กันนะครับ จะมีอยู่2แห่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ตึกนี้เป็นของตระกูลโสรินนะครับ สร้างปีวอกพุทธศักราช 2475 นะครับ ก็เป็นสไตล์ทรงยุโรปผสมทางเวียดนามนะครับหมายเลขที่ 269 ครับ เวลาเรามานะครับ มาจากสกลนครมาบ้านท่าแร่ก็ไม่ไกลนะครับ มาแล้วอยากให้ทุกคนได้มาดูจริง ๆ เลยนะฮะว่า หลายคนก็อาจจะมาแล้วแต่มาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ยังคงความสวยสดงดงามอยู่นะครับ